สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องเหล็กไหลนะคะ ว่าเหล็กไหลมีกี่ประเภท มีกี่วรรณะนะคะ เหล็กไหลของ เราเนี่ยมีอยู่ทุกภาคนะคะ เป็นเหล็กไหลที่ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น อัญเชิญโดยสายของพ่อไข่นะคะ อัญเชิญในถ้ำแล้วก็จะมีเหล็กไหลที่เกิดจากธาตุกายสิทธิ์โดยที่มิต้องผ่านพิธีอัญเชิญแต่อย่างใด คนโดยปกติสามารถ ไป ขุดหรือไปตัด เขามาได้นั่นก็คือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นั่นเองนะคะ อย่างองค์นี้นะคะ จะเป็นเหล็กไหลแก้วนะคะ อัญเชิญมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ โดนไฟไม่ไหม้เนาะนะคะ ก็จะมีสองสีก็คืออัญเชิญมาเป็นหลวงปู่ทวดเลยนะคะ ของสายพ่อไข่เนาะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแต่สำหรับเรานี่เราเชื่อเพราะว่าเราผ่านการบูชาทุก ชนิดแล้วเนาะนี่ค่ะ สายของหลวงปู่ทวดนะคะ จากตอนแรกที่เราแบบได้ทดลองอะเนาะก็แบบว่าเอ้ย แย่ชีวิตแย่ก็ได้แบบได้ขอขมาอันนี้จะเป็น นี่ค่ะ อัญเชิญเป็นพระพุทธเป็นท้องปลาไหลนะคะ เนี่ยค่ะ คืออันนี้เหล็กไหลก็คือธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งเนาะ นะคะ อันนี้เป็นพระพุทธ เป็นรูปใบโพธิ์แบบนี้เลย อันเนี้ย จะมีอยู่องค์หนึ่งเราเพิ่งเห็นว่า ตรงนี้ท่านขึ้นนะคะเหล็กไหลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนชั้นวรรณะเปลี่ยนได้เองหมดเลยนะคะ นี่ เราบูชาวิธีการบูชาก็คือ กล่าวอัญเชิญขอพระแม่ธรณีก่อนนำเข้าบ้านนะคะ เขาก็จะเป็นยืดได้หดได้หนู ตามที่ท่านเหล็กไหลเนี่ยจะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่ทุก องค์นะคะ นี่ อันนี้คือเราจะบอกอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า เราจะบอกว่า คือเราบูชาค่ะ ที่นำส่วนมากคนที่จะนำไปบูชากันเนี่ยค่ะ จะเป็นผู้ที่มีความ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ จะเป็นผู้มีความเป็นแล้วเมื่อได้แบบ นำไปบูชานะคะ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในด้านทำมาหากิน เพราะฤทธิ์อำนาจของเทพเทวาเนี่ยที่อยู่ในธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลเนี่ยค่ะ จะเข้าไปช่วยเหลือให้เงินทองไหลมาเทมาสำหรับคนดีๆ ที่มีความตั้งมั่นอยู่ในครรลองของธรรม